ถล่มหลายอำเภอในพื้นที่จังหวัดเชียงราย บ้านเรือนและส่วนราชการได้รับความเสียหาย คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 18:20 น.ของเมื่อวานนี้ที่บริเวณสามแยกปากทางแม่สวย พื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย แรงลมทำให้มีต้นไม้กิ่งไม้หักโค่นบางจุดขวางถนน อาคารบ้านเรือนหลายหลังได้รับความเสียหาย และนอกจากนี้ยังมีป้ายด้านหน้าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงพัง ถนนบางสายไม่สามารถสัญจรไปมาได้โดยสะดวก บางจุดนอกจากมีฝนตกและมีพายุลมกระโชกแรงแล้วยังมีลูกเห็บตกลงมาอีกด้วยทั้งนี้เหตุพายุกระโชกแรงดังกล่าวทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 รายและบาดเจ็บสาหัส 2 ราย
นายรุ่งโรจน์ ตันวุฒิ นายอำเภอแม่ลาวเปิดเผยว่าพายุเกิดนาน 30 นาทีที่อำเภอแม่ลาวมีความเสียหาย 15 หมู่บ้านใน 4 ตำบล ก็คือตำบลจอหมอกแก้ว ป่าก่อดำ บัวสลี และตำบลดงมะดะ ส่วนวัดได้รับความเสียหาย 1 แห่งก็คือที่วัดห้วยซ่านดอนจันทร์ ส่วนสถานที่ราชการได้รับความเสียหาย 3 แห่ง คือโรงเรียนอนุบาลจอหมอกแก้ว โรงเรียนป่าก่อดำ และโรงพยาบาลแม่ลาวที่ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้ ต้องใช้เวลาปรับปรุงฟื้นฟู 3-5 วัน ส่วนผู้ป่วยได้ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง
ขณะที่นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายประสานกับฝ่ายปกครองอำเภอต่างๆที่มีฝนตกและมีพายุลมกระโชกแรงทั้ง 7 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองเชียงรายแม่จันเทิง พาน แม่ลาว เวียงชัย และอำเภอพญาเม็งราย รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ทำการสำรวจความเสียหายและเร่งพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเร็วครับ